สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ มาดูดไขมันที่เหนียงนะคะ กับ Issavee Clinic ค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สี่ เดือนแล้วค่ะ ก็ตอนแรกๆเนี่ยนะคะทรายจะมีปัญหาเรื่องของเหนียงนะคะ ที่ค่อนข้างมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในส่วนของแก้มสองข้างที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการไปดูดมาคลินิกอื่นมาก่อนนะคะ ประมาณ สี่ ปีที่แล้วอะค่ะ แต่ว่าปัญหานี้ยังไม่หมดไป ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็หลายๆคนทักว่ารูปหน้าเข้าที่ขึ้นนะคะ ดูผอมลง แล้วก็กรอบหน้าชัดขึ้นค่ะ ก็ค่อนข้างประทับใจนะคะ เพราะว่าคุณหมอค่อนข้างใส่ใจ แล้วก็เก็บให้หมดทุกเม็ดมากอะค่ะ คุณหมอทำละเอียดมาก สังเกตแม้กระทั่งว่าหน้าเราสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็ช่วยเก็บช่วยแก้ปัญหาให้อะค่ะ